ตอนนี้เรามาถึงแล้ว อยู่ไหนพี่เบิร์ต
สวนมิตซู
นี่ยันเค แล้วประเด็นคือเราต้องเดินข้ามถนนไปครับรถเยอะมาก ไปพี่ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรถข้างหลังเพราะว่าตอนเนี้ยรถเรามาเคลมมันอยู่ในแผนกแบบเขาเรียกแผนกเคลมนะครับผมประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเดินเข้าไปเอารถข้างในนะครับผมเพราะว่ารถอ่ะอยู่ข้างในจะไปดูความเนี้ยบที่ว่ามันจะเนี้ยบสักแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเบลล์อิกึนะครับผมก็วันนี้เราจะไปไหนพี่
สุราษฎร์
ไปสุราษฎร์นะผมก็ผมออกมาพักนั่นแหละเพิ่งนึกได้ว่าเอากล้องมาด้วยถ่ายคลิปไปด้วยกันนะก็เดี๋ยวเราไป คือเราจะไปเอารถนะครับผมที่ว่าผมเอาไปชนไว้แล้วก็ตอนนี้มันเคลมเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเอารถกันนะครับผม เป็นรถรุ่นอะไรพี่
ปาเจโร่
จักรยานป่ะ
ฮะใช่เหรอ
จักรยานหรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่จักรยานนะผมอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เอาไม่ใช่
พ่วงข้างกันป่ะ
พ่วงข้างเอาใช่เดี๋ยวพี่คือเราจะไปพ่วงข้างกันนะครับผมเพราะว่าผมเอาไปชนไว้เอาไม่ใช่แล้วพี่ล้อเล่นนะ
ปาเจโร่ปาเจโร่
เดี๋ยวไปเล่นไปเรื่อยปาจิโร่นะครับผมก็จากที่ว่าผมถ่ายคลิปรอบที่แล้วไปนะครับผมก็ เลยบาดแผลเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันเนี้ยทางศูนย์เขาอ่ะ ได้เคลียร์บาดแผลแบบว่ายังไงวะแบบคือแบบจะทำงานแบบงานจะเนียบหรือเปล่าจะดีหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ก็อยู่ในรถตู้นะครับเพราะว่าตอนเช้าผมนั่งรถตู้มานะครับ ดู คือในรถอ่ะไม่มีแต่ผมกับพี่เบิร์ดแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวใกล้จะถึงผมจะถ่ายอีกรอบนึงนะครับ โอเคไปไปรุ่น
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วโอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว อยู่ไหนพี่เบิร์ด
สวนมิตซู
นี่ยันเค แล้วประเด็นคือเราต้องเดินข้ามถนนไปครับรถเยอะมาก ไปพี่ เฮ้ยนี่คืออะไรวะ อย่าหาทำ ไอหาทำคือเราอ่ะไม่น่าเอารถไปชนเลยต้องมาเอารถและต้องเอารถมาซ่อมผมมาประมาณ นี่วันที่3แล้วที่ผมเข้ามา3รอบแล้ว รถเยอะมากนะครับ ก็นั่นแหละจากที่เอาไปชนกับกระบะนะครับผมก็ คือ ราคาผมก็เจอให้แล้วนะรถคันนี้ไม่ต้องห่วงผมเจอให้เองคันเนี้ย คือ
ราคาเกือบ2 ล้านนะครับ
ใช่ครับผม
เจิมแป๊บหนึ่งเหลือ
เจอ
เท่าไหร่นะ
เหลือไม่ถึงหลักพันแล้ว <laughs> ผมเป็นคนเจิมให้เลย จะได้จดจำไว้นะครับผมแต่กระบะนี่ผมยังนะ ผมยังไม่เจิมให้ที ผมขอไม่ดีกว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ตั้งใจแบบจะเอาไปชนนะ ศูนย์เอเดอร์ศูนย์รถชูสุราษฎร์ครับ มาแต่ตัวเลยคุณดู
รองเท้าช้างดาว
เรื่องดาวรองเท้าอย่างยางเลย เดินเข้าสู่รถสลูด้วย
ต้องไปต่ออยู่ไหนเนี่ย
น่าจะข้างหลังพี่ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในนะครับผม เพราะว่าเขาโทรมาผมตั้งแต่เมื่อ2-3 วันที่แล้วว่ารถเสร็จแล้วแต่ผมบอกว่าจะมาวันนี้เพราะว่า เดี๋ยวหมอจะนัดผมมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะครับขออนุญาตไป ดูรถก่อนนะครับผม เราก็อยู่ในที่เขาทำรถและซ่อมรถนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ผมขอไม่ถ่ายเยอะนะครับบางทีมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรถข้างหลังเพราะว่าตอนเนี้ยรถเรามาเคลมมันอยู่ในแผนกแบบเขาเรียกแผนกเคลมนะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหลังกัน <laughs> พี่สวัสดีครับทำเครื่องอยู่นี่ FC พี่เบลอิกึครับคนนี้ ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเดินเข้าไปเอารถข้างในนะครับผมเพราะว่ารถอ่ะอยู่ข้างในแต่ไม่ จะไปดูความเนี้ยบที่ว่ามันจะเนี้ยบสักแค่ไหนนะครับ ไป พี่เบลเห็นรถยัง
ยังเลย
อันนี้ไงพี่เจอละเย็ดเย็ด รถท่านเบลอิกึ ผมไม่รถผมนะครับรถท่านเบลอิกึนะครับ นี่จอดอยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เขาที่เป็นฝ่ายเคลมก่อนนะครับผมเจอกันอีกรอบครับไปดูรถกัน มาดูรอยครับมาดูรอย นี่รอยหายแล้วโอเค ดูนี่ มาดูรอยครับมันไม่มีแล้ว ตรงนี้ครับหายแล้ว มิเตอร์ เงียบครับเงียบพี่ลองดูดิดูไม่ออกเลยนะดูไม่ออกเลยว่าเขาทำแบบทำใหม่ คือเนียบมาก ก็ฝากถึงพี่ปายนะพี่เบลนะครับโอ้ยตรงนี้เขาเคลียร์ให้ด้วยเขาขัดออกด้วยปกติจะมีรอยตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะมีรอยด้วย เนี่ยแต่เขาขัดออกหมดเลยเยเคใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ เดี๋ยวรอ อันนี้ ไปได้เลยครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับผมก็นั่นแหละจากที่ว่าเอารถมาเคลมจากรอยที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับผมก็มันเหมือนหายไปหมดแล้วนะครับผมก็ ขอโทษพี่เบลพี่ปายด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็วันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุนะเพราะว่าเราต่างคนต่างถอยนะผมก็ไม่ได้เห็นนะครับผมใครที่สงสัยว่ามันเกิดได้ยังไงก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม มันเป็นเหตุที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะคือต่างคนต่างถอยผมก็ถอยพี่บินก็ถอยสุดท้ายมันก็ชนกันแต่ว่ามันก็แบบเบียดกันจนสีถลอกนะครับผมก็มีรอยก็ชิ้นหนึ่งอ่ะพอสมควรอ่ะเยอะอยู่นะครับก็ไปดูรอยรอบที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วโอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาเอารถให้พี่เบลนะครับผมก็ตอนนี้เที่ยงครับผมเราตื่นมากี่โมงพี่
จะเที่ยงแล้วนะ
เราตื่นมาจะเที่ยงแล้วคือ
ยัง5 นาทีกระตู้จะออกอ่ะ
ใช่ 5 <laughs> นาทีจริงๆอ่ะคือเราแบบ นัดรถตู้อ่ะมัน 10:45 แล้วเราออกมาถึงคิวรถตู้ 10:40 สุดยอด สุดยอดจริงโอเคครับคลิปนี้ไม่เป็นอะไรมากก็ฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจพี่เบลกึ่นด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรเลยจริงๆก็แค่นั้นอ่ะขอโทษด้วยนะครับพี่อีกรอบนึงนะครับไม่ตั้งใจครับหรือว่าจะเอาอีกแผลนึงก็ได้นะ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีวัยรุ่น
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking.